อุ๊ยอุ๊ยคุณผู้ชม นกกระจิบเห็นอะไรแวบๆ แดงๆ ม่วงๆ เขียวๆ น้ำเงิน ผ่านหูผ่านตาผ่านหน้าไป โอ้โห นี่มันเครื่องอะไรกันหนอ เครื่องอะไรกันนะ ตัวกลมๆ อ้วนๆ กระปุกลุกน่ารัก นี่เขาเรียกเครื่องอะไรคะเครื่องอะไร โอ้เขาเรียกเครื่องโตโยต้า สอง ยู ขนาด แปดร้อย ซีซี นะคะ ที่ร้านบุญธรรมการช่าง เขานำมาโชว์และจัดจำหน่ายกันในมหกรรมโชว์เครื่องเรือครั้งที่ สอง ที่วัดโคธารามค่ะคุณผู้ชมนะคะลองแวะมาดูมาชมกันได้นะคะสำหรับเครื่องสวยๆนะคะ สีสันสดใสแบบนี้นะคะ สีน้ำเงินสีเขียวสีแดงสีม่วงมีให้เลือกมากมายและลานตาเลยทีเดียวค่ะนะคะโอ้โห สวยงามใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชมดูสิคะเนี่ยนะคะเจ้าโตโยต้า สอง ยู นะคะสีสันนะคะสดใสนะคะวิ้งวับนะคะเงาจับตาเลยทีเดียวนะคะนะคะสำหรับนะคะเจ้าเครื่องรุ่นนี้นะคะถ้ายังไงนะคะคุณผู้ชมนะคะพลาดจากงานมหกรรมโชว์เครื่องเรือไปนะคะก็สามารถนะคะไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะที่บุญธรรมการช่างนะคะที่นี่เขามีจำหน่ายนะคะถ้ายังไงสนใจก็ลองติดต่อสอบถามกันดูได้นะคะแต่ตอนนี้นะคะก็คงจะต้องนะคะให้ชมนะคะความสวยงามนะคะสำหรับเจ้าเครื่อง สอง ยู นะคะโตโยต้านะคะนะคะนี่สีแดงนะตัวนี้ราคาเท่าไหร่ดูสิคะดูสิคะมีเซลล์ด้วยไม่รู้ว่าในงานเขาจำหน่ายไปแล้วหรือยังนะคะยังไงก็ลองไปติดต่อสอบถามกันดูนะคะนะนี่ก็คือร้านบุญธรรมการช่างนะคะที่นำเจ้าโตโยต้า สอง ยู นะคะมาให้ดูให้ชมกันนะคะพร้อมกับอะไหล่มากมายนะคะก็ติดตามกันได้ค่ะ